Morning ค่ะทุกคน ก็วันนี้เป็นเช้าของวันที่2นะคะ เราก็จะมา รับประทานอาหารเช้ากันนะคะ มากิน breakfast กัน โรงแรมที่กิ๊ฟพักอ่ะ คือโรงแรมชื่ออรุณธารานะคะ ซึ่งแบบ ก็โอเคเลยค่ะ ดีมากสะอาดนะคะ เมื่อวานแฟนกิ๊ฟก็รีวิวไปในห้องพักแล้ว อันนี้ก็เรามาทานอาหารเช้ากันนะคะ
ก็นี่ตอนเช้าแล้วนะครับ ก็พวกเราก็ลงมากินข้าวเช้ากัน ตรงนี้เป็นบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรม จริงๆก็เป็น สระแบบเล็กๆตรงนี้นะ เอาไว้แบบให้ว่ายน้ำแก้เหงาเฉยๆนะครับ อาหารเช้าโรงแรมเนี่ยถือว่ามีไม่เยอะแต่ว่าอร่อย อร่อยทุกอันเลยนะ ครัวซอง ไข่กระทะข้าว แม้กระทั่งข้าวผัดยังรสชาติดีนะครับ ดีนะ แล้วก็ที่เห็นนั่งทานมาเนี่ยมีแต่ ฝรั่งกับชาวต่างชาตินะครับ น่าจะเป็นโรงแรมที่ชาวต่างชาติเข้ามากันเนาะ แล้วก็โรงแรมตอนเช้าเนี่ยจะเห็นว่าติดแม่น้ำปิงเลยนะครับ เนี่ยตรงนั้นไกลๆเห็นไหม ตรงนั้นเป็นแม่น้ำปิงนะครับ วิวก็ระดับหนึ่งนะไม่ได้สวยอะไรแบบมากมาย แต่ว่าผมว่ามันเหมาะกับโรงแรมที่แบบ มาพักแล้วก็ไปเที่ยวข้างนอกแล้วกลับมาพักจริงๆมันก็สงบร่มรื่นดีนะ ดูสิเห็นไหม ร่มรื่นมากเลยเนี่ยจริงๆแล้วรีวิวก็ดีนะ ชอบโรงแรมนี้ชอบไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่า ไม่รู้ว่าคุณแม่เขามี ให้ดูข้าวอะไรหรือเปล่านะไปดูกันนะครับ
นี่ ก็อันนี้เป็นโซนขนมครัวซองนะคะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งกัน อันนี้เป็นผลไม้มีสลัดด้วย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโซนแบบว่าให้สั่งพวกเมนูไข่ นะคะ พวกกาแฟน้ำชาต่างๆ เป็นโซนน้ำ มีอาหารอะไรบ้างนะ อันนี้มี อ๋อ อันนี้มีข้าวต้มกุ้ง ไม่ เนี่ยค่ะพี่นก มีข้าวต้มกุ้งค่ะ แล้วก็มีข้าวผัดผักด้วย เดี๋ยวลองไปถามเขา แฟนกำลังไปถามว่าสั่งเป็นเมนูได้ไหมนะคะ นี่น้องเอย่าค่ะ เอย่า morning ทุกคนสิคะ morning
Morning หนูจะ eat lunch กับหนูโยเกิร์ต
breakfast ค่ะ
เอาโยเกิร์ตอร่อยมากเลย หนูได้เริ่มทำเป็นอาหาร หนูหั่นอยู่
โอเค เดี๋ยวไปกินกันนะคะ
ดูสิหนูหั่นก่อนค่ะ
ไหนคะ
ดูสินี่หนูหั่นอาหาร นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังโรงแรมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ แม่น้ำปิงนะคะ ข้างหลังโรงแรมเป็นแม่น้ำปิง แล้วก็ เขาก็ทำแบบว่าสวนต้นไม้อะไรไว้แบบสวยงามมากเลยอะ ที่นี่ดีนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเอย่าเดินไปกับคุณแม่ค่ะ นี่ทางนี้ค่ะลูก นี่อันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูต้องออกไปเที่ยวก่อน ไปลูก เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนนะคะ เอย่าขาไม่ได้ค่ะย่ามา ไปข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเราก็มาพักเพื่อที่เราอ่ะเหมือนแบบ จะได้ออกไปเที่ยวเยอะๆ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้โรงแรมเท่าไหร่ แต่ถามว่าความชอบความอะไรประทับใจก็ประทับใจอยู่นะคะ แล้วก็รีวิวดีด้วยนะที่นี่
ก็ เราหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับ วันนี้แผนของเรานะ ก็จะไปปางช้างแม่สา ไปดูช้างโชว์ไปขี่ ถ้าได้ก็อาจจะขี่ช้างเนาะ แล้วก็ ขากลับก็แวะตามคาเฟ่ไปแวะอะไรทาง ตอนบ่ายว่าจะไปขึ้นดอยสุเทพนะครับ แล้วก็จะ หาคาเฟ่หาอะไรทานนะ ตอนเย็นว่าจะ ไปเดินเล่นนิมมานนะ นี่คือแผนนะ <laughs> แต่ของจริงยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ
จะทำได้ครบทุกอย่างไหม
ทำได้ครบหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนึง ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้ว
แล้ว
ว่าไงลูก
เราจะกินข้าวอีกนะเมื่อกี้เรากินข้าวอีกแต่เราจะไปกินข้าวกาแฟอีก
ใช่ โอเค เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อไง เดี๋ยวรอดูเลยว่าเราจะไปถึงที่ไหนกันก่อนนะครับ โกโก้
Go
โอเค ก็ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าปางช้างแม่สาแล้วนะครับ อย่างที่เราจะมากันนะ แต่ว่าปีนี้เนี่ย จริงๆมาปรากฏว่าไม่มีโชว์ช้างแล้ว
ใช่ เราอยากมาดูโชว์ มาขี่ช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้ป้อนข้าวช้าด้วยนะ
ไม่มี
แต่ว่ามัน มีเหมือนเลี้ยงอาหารช้างทั่วไปนะครับ แต่ก่อนมันจะมีโชว์ใช่ไหมโชว์วาดรูปโชว์เตะบ่อลแล้วก็พวกโชว์ให้ขี่ช้าง
ใช
แต่ว่าไม่มีถามเขาบอกว่าไม่มีมั้งในโควิดแล้วคือเจ้าหน้าที่ฝึกช้างเขาไม่ได้ฝึกช้างช้างก็เลยไม่ได้ฝึก
ไม่มี
สรุปก็คือณเวลานี้นะเดือนกุมภา
กุมภา
2565นะครับ 2566ไม่มีการแสดงช้าง
2566 ค่ะ
แล้วไม่มีขี่ช้างด้วยมาให้อาหารช้างอย่างเดียวใครจะมาก็คิดดีๆแล้วกันขับมาไกลเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราทำเพื่อเอย่านี่อ่ะเอย่าบ๊ายบายหน่อย
เอย่าอยากให้อาหารช้างใช่ไหมคะ
เพราะว่าเด็กเขาอยากให้อาหารช้างมากเลยก็โอเคแหละงั้นก็ได้มาให้อาหารช้าง
ใช่
อืม
เดี๋ยวไปดูข้างในครับ
โอเค ค่ะ
Go
go
ปางช้างแม่สานะครับอยู่ตรงอำเภอแม่ริมนะครับก็ปกติถ้ามาเชียงใหม่เนี่ยผมถ้ามีโอกาสผมจะมากับทุกครั้งเลยนะเพราะว่าโชว์ช้างแต่ก่อนสนุกดีนะมีโชว์ช้างเตะฟุตบอลช้างเขียนหนังสือวาดรูปต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ
ขายของ นี่ไงที่จะเป็นให้อาหารช้าง
แล้วก็มีโชว์อาบน้ำช้างแล้วก็ที่มันมีให้ขี่ช้างขึ้นภูเขาข้ามห้วยด้วยนะแต่ว่าปีนี้เหมือนว่า
อันนี้ ที่ให้อาหารช้างใช่ไหมคะ
เขาไม่มีอะเนาะอย่างที่บอกไป
ได้มาแล้ว2ตะกร้านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะทำไม
เอย่าเขาหิวอ่ะ
ทำอะไรอ่ะย่าจะกินแย่งกล้วยช้างกินเหรอลูก
จะกินใช่ไหม <laughs> กินไหมคะ <laughs>
เอาอะไรให้อีกหยิบสิหยิบสิ
ตอนนี้เอย่าก็กำลังจะให้อาหารช้างนะคะ <laughs> เอาอะไรคะ
นี่ อันนี้ใช้ได้ไหม
ได้นะข้าวเหนียว แค่ตัวนู้นนะ
อุ้ยทำได้ไหม <laughs> จานเหรอคะ
นี่
สองอัน
โอเคค่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เพิ่มค่ะ
ตัวไหนไอ้ย่าระวังระวังนี่ตรงที่มีคนอยู่ลูกนี่ตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไง โอ้โหรูปช้างด้วยนะ แม่รูปช้างไหมแม่
<laughs> อ่ะค่ะ
ทำไมไม่รูปอ่ะ
<laughs> แม่กลัว
<laughs> เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เพิ่มแป๊บหนึ่ง
ไหนย่ามาให้อีกตัวสิ
บอกว่าไม่รู้คืออะไร
เขาร้องนะเขาร้อง นี่ตัวนี้ตัวนี้ลูก เยอะ <laughs> ก็เราลงมาจากปาง ช้าง แล้วนะครับทีนี้ตอนขากลับมาก็จะผ่านอยู่อันนึงขับรถผ่านเอ๊ะมองเข้าไปเอ๊ะมันน่าสนใจไว้เป็นเหมือนคาเฟ่แบบมองจากข้างนอกเป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับ แล้วก็เลยลองแวะมาดูแล้วนี่ก็ประมาณเที่ยงแล้วยังไม่ได้ทานอะไรเลยเดี๋ยวลองทานกาแฟกับเค้กเล่นๆดูก่อน ชื่อว่าริมนาราคาเฟ่เนาะอยู่ริมนี่เลย แม่น้ำแม่สาข้างล่างนี่เห็นไหมฮะ นี่เนาะเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับก็คาเฟ่เป็นคาเฟ่สไตล์ทรงนอร์ดิกนะแต่ตกแต่งจากข้างนอกนะครับ แล้วก็มี เนี่ยอยู่ริมธารเลยเห็นไหม นี่มีลำธารด้วยนะตรงนี้ ก็มีที่นั่งภายนอกภายใน นะ เนี่ยขับรถผ่านก็มองเห็นเฮ้ยน่าสนใจดี ก็เลยลองแวะเข้ามาดูเนาะ นี่ มีต้นไม้ด้วย ชื่อว่าริม นารา คาเฟ่แอนด์บิสโต ไปดูข้างในกันดีกว่าเราเข้ามาข้างในแล้ว อันนี้ก็เป็นคาเฟ่แบบ มี
มานี่
ขนมเค้กมีอะไรให้ทาน
ใช่ข้างในตกแต่งแบบน่ารักมากเลย
เนาะ ตกแต่งน่ารักดี
อืม
Slow bar เฮ้ยอย่าเล่นลูกเดี๋ยวเขาแตกลูก ไปดูเมนูกันดีกว่า คาเฟ่ก็ น่ารักดีนะ แบบริมแม่น้ำ
เมื่อกี้เอย่าเดินแคทวอล์ก <laughs> ไหนเดินให้พ่อดู
<laughs> อ๋อเนี่ยเหรอแคทวอล์กเนี่ยเหรอ
เดินให้พ่อดูดิโอ้โห
โอ้โหไหนเดินมาสิ เฮ้ยโอ้โห เหมือนที่โรงเรียนเลย บ๊ายบายด้วยหันหลังมาบ๊ายบายนิดนึงก็ได้ นี่ก็เลือกเป็นเค้กนี่มาแล้วเค้กช็อกโกแลต แน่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 
ตี
ไหนย่าตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยไอ้ย่า
ตัวนี้ชื่อมูมูจะกินอยู่
มูมู
มูกินแล้ว
อ้าวมูมูกินในช้างกินได้เหรอ ฮะ
มูมู
มูไม่ใช่ช้างเขาคือมูมูโอเคโอเคน้ำมาเสิร์ฟไอ้ย่าทอนหน่อยลูก แล้วก็สั่งเป็นคาปูชิโน่ปั่นแล้วก็ เป็นชาเขียวนะมัทฉะลาเต้ นี่เป็นอย่างนี้ ไม่จิ้มสิลูกไม่เอาไม่เอา เราก็เลือกนั่งตรงที่ประมาณนี้เนาะ ริมลำธารนะ ตรงนี้ก็เป็นปางเป็นน้ำแม่สารแหละที่ไหลมาจากตรงปางช้างแหละนะครับอันเดียวกัน ก็เรากินคาเฟ่กันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ <coughs> ยวเราจะไป ที่ดอยสุเทพ กันต่อแต่ระหว่างทางอาจจะแวะไปกินข้าวซอยอิสลามก่อนเพราะว่ากลางวันแล้วเรายังไม่ได้ทานข้าวกันเลยนะ คาเฟ่ตรงนี้ก็ <coughs> รสชาติกาแฟกับขนมเค้กก็พอกินได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ว้าวหรืออร่อยมากมายนะแต่ว่าวิวดีนะครับ ถ่ายรูปลำธารมีวิวมีมุมอะไรให้ถ่ายรูปได้เก๋ไก๋ดีใครแบบชอบถ่ายรูปเยอะๆรักสายถ่ายรูปเนี่ยก็น่าจะชอบนะครับแต่ว่าตัว อาหารกับกาแฟก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากก็พอกินได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปลงข้างล่างกันแล้วนะครับ จะได้ตามแผนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ก็วันนี้ตอนกลางวันของวันนี้เราก็มาลองกินข้าวร้านข้าวซอย ข้าวซอยอิสลาม
ดังอยู่นะร้านเนี้ย
ดังมากอันนี้คือพี่นุกแบบ recommend เพราะว่ากินมานานแล้วใช่ไหมคะ
กินมาเป็น10 ปีแล้ว
กินมากี่ปีเป็น10 ปีแล้วอะร้านนี้มันก็จะเป็นคนละแนวกับเมื่อวานที่เรากินนะเพราะมันจะเป็นแนวแบบ เป็นแบบเออคลาสสิกของเขาแต่อันนั้นมันจะเป็นแนวเหมือนประยุกต์แบบแล้วก็ออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย
คลาสสิกอะ ประยุกต์หน่อย แล้ว เรามันกินได้ทุกอย่างไงมันมีแต่แบบเกี๊ยวไก่ทุกอย่างเป็นไก่ไม่เป็นฮาลาลหมดเลย
เออ ใช่ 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 แล้วเนี่ยมีสเต็กด้วย
ที่ชอบกินมากสเต๊ะ
ใช่
ไม่เคยได้กินเลยไปไหน
สเต็กเนื้อไก่แล้วก็ มีอันนี้เมื่อกี้เราสั่งข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เพราะว่ากิ๊ฟว่าจำรสชาติไม่ได้แล้วแต่พี่นุ๊กบอกอร่อยมาก
มีเด็กง่วงหนึ่งอัตรา
<laughs>
บรรยากาศร้านก็เป็นแบบร้านเหมือนร้าน ก๋วยเตี๋ยวหรือร้านอาหารตามสั่งแบบตึกแถวเก่าๆทั่วไปนะครับก็มีโต๊ะจัดเรียงไว้ถือว่ากว้างดีเนาะ คือได้ความคลาสสิกของร้านนะครับก็มาแล้วมีข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่น้ำข้าวซอยน่าจะเหมือนกันนะแต่ว่าต่างที่ตัวท็อปปิ้งที่เป็นไก่กับเนื้ออันนี้เนื้อ ก็มีขนมจีบนี่แบบอยากกินมานานมาก ลองชิมเลยแล้วกันขนมจีบ ร้อน
อ่ะ เดี๋ยวลิ้นพอง
อร่อย ข้าวซอย นี่เป็นเกี๊ยวน้ำ
น้ำ
น้องขอน้ำโค้กกับน้ำแข็งนะครับ แข็ง3แก้ว
คุณพ่อแบบว่าสั่งจัดเต็ม
ฟินมาก
ทุกร้านระวังร้อนค่ะเนี่ยร้อนแน่นอนเพราะว่ามัน เอาแต่
คือมาเนื่องจากขับให้มันเป็นน้ำอิสลามเนี่ยเราเลยกินได้หมดทุกอย่าง ไก่เกยอะไรเนี่ยสั่งมาได้หมดเลย รสชาติเดิมๆ เฮ้ยแต่น้ำน่าจะคนละรสนะ
น้ำคนละรสกิ๊ฟจำได้ว่าเนื้อกับไก่อะน้ำคนละรสเหมือนเนื้อมันจะดูแบบเหมือนเข้มข้นกว่า
น้ำคนละรส
นิดนึงป่ะ
อร่อยเหมือนเดิม
เหมือนจะอร่อยกว่าไก่ในความคิดกิ๊ฟอะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็สเต๊ะ
นี่สเต๊ะมาแล้ว
นี่กินกัน2คนนะ ขอบคุณครับ
<laughs>
หนูก็ชอบสเต๊ะ
เดี๋ยวแม่กินน้ำจิ้ม
เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะครับบ๊ายบาย ก็ ตอนนี้เรามาถึงตีนบันไดของพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับย่าสูงไหม
ดูมันถึงนู่นเลยเดี๋ยวมันตบหน้าแล้ว
อู้
อุ้ย
อุ้ยเราเดินไหวไหม
ไม่ไหวเลย
แม่ไหวไหมแม่
ก็น่าจะไหวอยู่ค่ะลองดู
หนูไหวนิดเดียวหนูไหวอยู่
เคยมา เมื่อประมาณน่าจะ5 ปีที่แล้วไหมคะ
ใช่ แต่มาหลายรอบแล้วแหละนู้น ใครเคยมาแล้วก็จะเห็นนะว่ามัน สูงนู่นเลย
สูงมาก
ขึ้นไปนู่น เดี๋ยวขอ
แต่เมื่อก่อนจะมีนี่นะเป็นแบบเด็ก
ใช่แต่ก่อนจะมีเด็กดอยที่แบบมา ขอตังค์พูดง่ายๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่
ไม่ใช่เขาขอมาขอถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปมาให้ถ่ายรูปด้วยแต่ว่าเราต้องให้รางวัลเขานิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เหมือนเคยมีดราม่าอะไรทุกอย่างก็เลยไม่มีเด็กดอยแล้วตอนนี้ เนาะ เดี๋ยวตอนขึ้นไปขอเก็บกล้องก่อนขึ้นไปถึงสภาพไหนเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไปแล้ว
ไม่ได้ถ่ายไง
นี่ก็ระหว่างทางขึ้นไปนะครับ ดูลูกนะย่าไปนู่นเลย เขาเลสไปกับน้องนะ น้องฝรั่ง ขึ้นไปพร้อมกัน เด็กเก่งจัง จริงๆถือว่าไม่สูงมากนะ <laughs> ในดอยสุเทพเนี่ยแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ขึ้นไงเราก็เลยเหนื่อย ทำไมแม่
ค่ะ เหนื่อยอยู่ค่ะ เหนื่อยตั้งแต่นี่นะจอดรถแล้วขึ้น
จอดรถแล้วขึ้นมา
<laughs> ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว Y entonces la playa. เหนื่อยตั้งแต่จอดรถแล้วขึ้นมา ก็เหนื่อยแล้ว
นี่ขึ้นไม่ถึงครึ่งทางเลย เฮ้ยย่าไปนู่นแล้ว เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนแล้วกัน
รอด้วยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเจอข้างบนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับขึ้นมาถึง <coughs> ยอดของ
อ๋อปีนตัวนี้ไม่ได้เหรอ
วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นวิวของเมืองเชียงใหม่แต่ว่าไม่รู้หมอกหรือ PM
คิดว่า
นะ
ไหนอะไรเพนอ่ะ
PM นะ
ถ้ามองดูก็จะขาวโพลนหมดเลยนะข้างหน้าเห็นไหมฮะ ก็เราขึ้นมาถึงยอดกันแล้วนะครับ ด้วยความเหนื่อย ก็นี่เป็นวิวนะครับจากจุดชมวิวของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เห็นว่าหมอก <laughs> หมอกหรือ PM นะเต็มเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นอากาศก็กำลังเย็นสบายเลยนะ ไหนเด็กอยากตีระฆังไหนตีสินี่แหละไปตีดิไปเคาะ เคาะเบาๆนี่พ่อทำให้ดู
นี่ค่ะ
เบาๆนะทำเบาๆ
ต่อเลยค่ะ ไปต่อค่ะ
คนละเสียง พออีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
ไปต่อค่ะ ค่ะ ก็ตรงนี้แบบพอเราไปจอดรถเราขึ้นมาก่อนที่จะไปตรงพระธาตุดอยสุเทพใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็นแบบเหมือนให้ซื้อเป็นร้านอาหารเนอะ
ข้างทาง
ไม่ใช่ร้านอะเป็นร้านแบบร้านข้างทางขายของแบบหลายสิ่งอย่าง แล้วก็มีแมลงทอดด้วยกิ๊ฟก็ซื้อมาแล้วค่ะแมลงทอด แล้วก็จะมีทางนู้นก็จะเป็นแบบเสื้อผ้ากระเป๋า เด็กอะไรต่างๆนะคะ
เนี่ยซื้อมาให้เอย่าด้วย
นี่คนนี้จัดมาแล้วค่ะ1ใบ
ก็ตอนนี้เราลงมาจากดอยสุเทพแล้ว เรากำลังจะ คือแผนว่าจะไปเดินนิมมานแต่ว่ามันยังสว่างอยู่นะ <laughs> ว่าอยู่เดินกลางคืนเดี๋ยวว่าจะไปแวะห้างพาเจ้านี่ให้ตัวเล็กกินอะไรหน่อยละกันนะครับ หรือไปไหนต่อเดี๋ยวยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับโอเคครับก็ตอนนี้ประมาณสักทุ่ม
ตัวเล็ก
2 ทุ่มแล้ว เรามาอยู่กันที่ย่านนิมมาน เมื่อกี้เรากินข้าวกันที่ห้างมายานะเด็กเนี่ยจะกิน KFC เนาะที่ห้างมายาก็ข้ามถนนมา
ใช่ เราอร่อยมากเลยอร่อยที่สุดเลย หนูกินหมดเลย
แล้วก็ อร่อยมากเลย
หนูกินหมดทั้งจานเลย
แล้วเราก็ข้ามถนนมาย่านนี้ก็โอ้โหไม่ได้มานานมากแบบ ดูร้านรวงดินึกว่าอยู่แบบว่าญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะแถวแบบย่าน ไอ้โมเตซันโดอะไรเงี้ย ดูดิ นี่ นะฮะ อันนี้แบบน่าเดินมากแล้วอากาศก็แบบเย็นๆเนอะ
อากาศเย็น
น่า กินด้วย
อากาศเย็นๆสบายๆ
มีอาหารเต็มไปหมด
มีอาหาร
แต่ว่า
เลย
ใช่มีอาหารแบบ
ให้อาหารเต็มเลย
ตามแบบ
แต่ว่าไม่ได้เอากล้องมาแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากวันนี้
ไม่เห็นหนูเลย
หนูอยู่นี่ ไม่ได้เอากล้องมาแล้วเพราะเหนื่อยเกียจแบกแล้วเรามาเดินเล่นกันดีกว่า คงเดินย่านนี้สักพักแล้วค่อยกลับโรงแรมนะครับ
เดินเล่น ดูอะไรได้ดูอาหาร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ อ๋อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อกลับแล้ว
กลับแล้ว
<laughs>
ไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับ
บ๊ายบาย
นี้นะคะ เดี๋ยวจะพากิ๊ฟกับลูกสาวนะคะ จะไปดูข้างหน้ากันอีกนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ แล้วจะไปดูอาหารเต็มไปหมดแล้วเราจะ ไปขายอะไรได้หรือดูได้
<laughs> โอเค
หรือเอาอะไรได้เลย
ก็คือให้ความรู้สึกอีกที่หนึ่งก็คือเหมือน Snow Face นะคะ ที่ซัปโปโรเลย
แล้วคนเต็มไปหมด110เลยเต็มไปหมดเลยที่ถนนเลย
เนี่ย
ดูสิอันนี้ยังไม่ได้ไฟแดงอันนี้คนเดินได้